เซ กลออาคีเกลิอู นอบานาซาจากุซู เซ กลออาคีซอวี นอบาทอนาโอเตเซ
ดีครับ จะพามาชมสวน อ่าเสาวรสนะครับ นี่นะครับสวนเสาวรสสวนนี้นะฮะ สวนนี้มีสามร้อยต้นนะฮะ นะครับ เริ่มโทรมละสวนนี้ แต่ว่าลูกยังถือว่าเยอะอยู่นะฮะเห็นไหมดู นี่นะฮะ ห้อยตรงเต็งนะฮะ แต่ลูกก็ถือว่ายังยังอยู่ในช่วงที่ดกอยู่นะฮะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเจอ ฝนตกชุกนะฮะ ฝนตกชุกทำให้เกิด โรค ใบเน่านะครับ ใบเน่า แต่ก็แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะฮะ ส่วนนี้เลยยังดู ดูลูกลูกยังดูดีอยู่นะฮะ นะครับ แต่ถ้าว่าลูกที่จะเก็บได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จะให้ดูลูกที่พอเก็บได้ ดูสีผิวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูที่สีผิวนะครับ อ๋อประมาณนี้นะครับ ดูสีผิวนะครับ จะออกคล้ำๆนะครับ เห็นไหมฮะ สโลจะออกคล้ำๆถึงจะเก็บได้นะครับ นี่ครับ สีก็จะออกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ถึงจะเก็บได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ สีก็ประมาณนี้ถึงจะเก็บได้ สีคล้ำๆนะครับ ก็ดู นี่นะครับ ผิวก็จะออกประมาณนี้นะครับ สี สีออกแดงๆ เรื่อยๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ นี่ถึงจะเก็บได้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ อย่างลูกนี้แจ่มเลยนะฮะ ลูกนี้แจ่มเดี๋ยวลองเดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมเริ่มออกสีละ พอไปบ่มอีกทีก็จะออกสีแดงเข้มนะฮะ เห็นไหมครับ เยอะอยู่นะครับส่วนนี้นะฮะ นี่ครับจะก็จะห้อยลงมานะฮะ นี่ นี่ที่บ้านห้วยตองหลวงนะครับ ซึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ช่วงนี้ปลูก เสาวรสกันเยอะอยู่นะฮะ นี่ครับ อืม นี่ไง ออกสีคำออกสีเกือบแดงนะครับ เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยต้องเก็บประมาณนี้นะครับ เก็บแล้วก็ไปบ่มเอานะฮะ สีนี่นะฮะ ครับ ส่วนนี้ก็มีการจัดการที่ดีอยู่นะครับ แต่ว่า จะเสียในเรื่องของการจัดทรงนะครับ เพราะว่าการทำค้าง อ่าอาจจะห่างหน่อยนะครับทำให้ ใบสับปะรดหรือว่าลูกนะฮะเกิดร่วงลงมาแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ นี่ ลูกก็เยอะอยู่นะฮะ นะครับ ค้างของส่วนนี้นะครับ เราใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่ ที่เราปลูกเองนะฮะ เนี่ยฮะไม้ไผ่นะฮะ เราใช้ไม้ไผ่ที่เราปลูกเอง เป็นทำเสาค้าง นะฮะ อืม ครับเบื้องต้นก็ จะประมาณนี้นะครับว่าวันนี้จะพาชมนะครับว่าสวนเสาวรส ที่ปลูกกันบนดอยนะครับ ในพื้นที่ของอมก๋อย มีลักษณะยังไงบ้างนะครับ ที่จริงก็มีลูกลูกที่ติดอยู่บน บนเถาข้างบนก็มีนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ เนี่ย นี่ครับ บางทียังร่วงลงมายังไม่ถึงนะครับ ยังห้อยลงมาไม่ได้นะครับ ก็ ต้องช่วยมันหน่อยนะ นี่ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ